อย่างผมผมเป็นบ่าวบ้านเป็นคนมาได้คนทั่วไปคนปกติเนี่ยฉะนั้นผมสิ่งที่ผม
อืมอืม
present มันก็จะเป็นเรื่องของบ่าวบ้าน
เดี๋ยวก็อู้กัน
นี่ก็พ่อมันยิ่งมาโอ้ ปะโถ เป็นพยาบาลเป็นบ้าเป็นกรรมฮะเอาไปไป
อะไรนะ
ความดี ไปเอาไปบอก อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลาย ใครอยู่ในเพลง
มันเอาแล้วนะมันเดี๋ยวนี้
เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผม PMC ปู่จ๋านลองไมค์ครับและนี่คือช่องน้าหนวดนะครับผมกับรายการใครอยู่ในเพลงครับเป็นรายการที่จะมาพบกับทุกคนนะครับในช่วงของ กี่โมงฮะ คุณคุณปกติคุณปล่อยคลิปกี่โมงครับ
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ในช่วงของหนึ่งทุ่มนะครับทุกวันอะไรฮะ
ทุกวันพุธหรือศุกร์
ทุกวันพุธหรือศุกร์แล้วแต่ว่าตากล้องจะตัดเสร็จนะครับถ้าใครที่ว่างจากการงานหรือว่าท่านพร้อมแล้วที่จะเสียเวลากับชีวิตท่านพร้อมแล้วที่จะเสียเวลากับรายการอะไรสักรายการหนึ่ง สิบถึงยี่สิบ นาทีท่านอย่าข้ามไปไหนแต่ถ้าท่านต้องการสาระท่านต้องการจะลงจิตใจท่านกดปิดคลิปนี้ไปเลยครับผม ดีไหม
ดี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 เอาเสื้อแขนยาวก่อน
เอาเอาเอา
เอาเสื้อแขนยาวกันเอา สวัสดีครับผมมาทุกคนมาเจอกับหัวหน้าสมาคมบ่าวบ้านแห่งประเทศไทยนะครับผมเขาให้ฉายากันมาอย่างนั้นนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นให้หรือเขาตั้งกันเองนะ
โย่
เออ
วันนี้ผมนะผมกลับมาเจอ
อันนี้หมอสุนินอันนี้หมอสุนิน PMC ปู่จ๋าลองไมค์นะครับ
โอ้เปิดเบาอ่ะเนี่ยเนี่ยดูนะดูดู
ก็ ก็ตัวเปิดไปแล้วตะเกีย
ตัวเปิดเบาอ่ะพอพอพอปะนะ
อ่ะ
และแน่นอนครับท่านผู้ชมครับรายการของเราวันนี้จะมาพบกับศิลปินในดวงใจของหลายคนนะครับบุรุษผู้นี้นะครับมีซุ้มเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวนะครับเชิญทุกท่านพบกับ นักร้องเสียงทรมานสงกรานต์รังสรรค์นี่มันต้องอย่างนี้มันจะแบบโอ้
อ่ะอ่ะเอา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 ใหม่หน่อย
ย เอาดีๆปะดีๆเอาหยิ่งใหญ่แบบเอ้ยปู่จานแบบเออ
อ่า เอาแบบยิ่งใหญ่เลยนะ
เออ
และวินาทีต่อจากนี้ไปครับทุกคนคุณจะได้พบกับหัวหน้าสมาคมบ่าวบ้านแห่งประเทศไทยที่เราบอกเลยว่ามีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผม
เฮ้ย
บอกเลยครับว่านักร้องคนนี้หาตัวจับยากมากเพราะไม่ค่อยเข้าบ้าน คุณกำลังจะได้พบกับนักร้องชอบ PMC ปู่จ๋านลองไมค์ครับผม
เอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะดีๆครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้หยอกเมื่อกี้หยอก
โอเคครับ
นักร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่าเรื่องที่มันไม่ดีพวกเที่ยวทลาวดีพวกอะไรเงี้ยเพื่อนผมคนนี้เขาไม่ไปอย่างนั้นหรอกครับผมครับผมไปไม่ผมไม่เคยโทรไปชวนใครหรือว่าให้ใครไปส่งหรืออะไรผมไม่มีไม่มีครับผมผมเองเขาคนดีครับเอาเอาเลยคุณเอาต่อสิเอาเข้ารายการคุณเลย ผมว่าเทปนี้คนดูเยอะ
ปู่จ๋านลองไมค์นี่คือตีมาเป็นอะไร
ปู่จ๋านลองไมค์เนี่ยแต่แต่แล้วปู่จ๋านก็คือเหมือนมกทายก
คือ มากระทายกวัด
ตีว่าสมมติถ้ายังตั้งภาคกลางเนาะเปิดทำขวัญเนาะ
อืม อ่าเมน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 
อ่ะเหมือนกันบ้านเขาก็มีการแบบว่าทรงข้อห้องขวัญหรือพิธีกรรมต่างๆที่เป็นความเชื่อตัวปู่จ๋านเองที่เป็นคนนี้นะเป็นปู่จ๋านแต่แต่แต่ละหมู่บ้านเนี่ยเปิ้นจะมีวิธีการเอื้อนแล้วก็สำเนียงของเปิ้นอ่ะเวลาจะอู้อย่างกระจ่างมันเป็นเหมือนเมโลดี้ที่
เออ เออ
fix มาฮะงงเหรอแบบ
เออเข้าใจเหมือนกันหมดเออ
อัน จะในวันนี้ก็เป็นวันดีสุขีดีเลิศลาปาเสริฐก็วันละยาม
เออ
ตั้งหลาย <coughs> ฮะไอ้หน่อย
อ่า
แล้วทีเนี้ยแต่ก่อนน่ะชอบนักห้องคนหนึ่งเป็นแรปเป็นเขาทั้งแรปทั้งห้องทั้งเลเก้ทั้งทุกคือเขาได้ทุกแนวดนตรีชื่อว่ามามาทิสยาฮูเป็นเป็นชาวยิวแล้วทีเนี้ยก็จะมีเพลงหนึ่งติดใจสำเนียงของชาวยิวในบทสวดแบบเออเนี่ยที่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เออก็ชอบชอบเขาก็ไม่ได้มองถึงอย่างหรอกที่นี่เขาก็ไปวัดแล้วก็ไปเห็นปู่จ๋านเนาะอันว่ามีปอนนั้นน้อยเต้นก็ไปเอาตื่นงามเจ้าเฮ้ยเฮ้ยของเฮามีนี่วะเขาก็เลยจับแรปของเขาอะ
อ่า อ่า
ไปใส่เมโลดี้จะอัน
อ่า
เออแบบว่าเราจะนี่ดูดังดาวบัวที่พีบ้านภายน่าจะจึงสึกลั่นมาเจอมาพระเจ้าที่พายาแบเธอพระเจ้าเป็นดาวเจ้าปปีกเป็นบริวารไปเลยที่นี่
อ่า
กลายเป็นปู่จ๋านไปเลย
แล้วก็จะได้ว่าถึงเอาคำว่าปู่จ๋านมาเป็นชื่อ เอ เค เอ เฮาอ่ะ
เออมันจะแท้แล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งจานมันมีเปื่อนๆเนี่ยคือเขาก็ไปบอกว่าสำเนียงเขาอ่ะมันเหมือนปู่จ๋าน มันก็มีความใกล้เคียงอย่างเงี้ยก็เขาก็จำจี้ไงถ้าห้องอย่างอื่นพิษณุเขาก็ประจำอ่ะพี่เขาประจำอ่ะซึ่งบึงจำจำอ่ะ
เอ เคเอ เขาเนี่ย อันเปิดถามตัวเพลงที่เนี่ยมาทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวก็อู้กัน
นี่ก็พ่อมันยิ่งมั้งโอ้ ปะโถ เป็นไม่ใช่พ่ออันเป็นบ้าเป็นกรรมฮะเอาไปไป
อะไรนะ
ความดี ไปเอาไปพอ
<laughs> ขอน้อย
เออ
ขอเก็บความดีของ PMC ใส่กระเป๋ากันเต้ของหายากนะนี่นะถ้าเป็นเอ็น
เออ ดีก็หมดเลย
เอฟ ที นี่ราคาขึ้นเหลือบิตคอยน์กันนะ
อ่ะต่อต่อต่อถึงไหนแล้วเนี่ย
มันมีทั้งหมดกี่เพลงแล้วเดี๋ยวนี้นะที่ตัวเนี้ยมาแบบ
ปาดโท
แบบเอา mixtape อ่ะ
ถ้าถ้าถ้าบะมิกเนี่ยเยอะกะไปสาวสามสิบเพลงเหมือนกัน
ตัวชอบเพลงไหนมากที่สุดรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเนี่ยเรามีอารมณ์รวมกับมันมากที่สุดละ
สำหรับตัวเก่าชอบเพลงเบาบ้านเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงเบาบ้านเนี่ยมันมันเป็นแรปแรปแบบโอสคูแต่มีภาษาเหนือเข้าไปผสมซึ่งเอาจริงๆแล้วชอบโอสคูมากหนึ่งชอบจังหวะนั้นแล้วก็สองเออมันรู้สึกว่ามันเป็นปู่จ๋านแต่แต่มันมีความ
อ่า
present
อืม
present ไลฟ์สไตล์อ่ะปากมาส้มจะโลไอ้จดแกงโฮมาจากปอยหลวงเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เขาเป็นอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ ปากมันส้มจะโลไอ้จดแกงโฮมาจากปอยหลวงเจ้าแก้วขี้จี้ตำโบหันขวดใหญ่ทกกระแต่ตั้งในกัวเซียวมันมัน
มันเป็นไลฟ์สไตล์เขา
มันเป็นไลฟ์สไตล์แบบว่าเออสำหรับผมเนี่ยคือแรปเนี่ยมันจะมัน real คำว่า real ของแต่ละคนก็บ่เหมือนกันอย่างผมผมเป็นบ่าวบ้านเป็นคนบ่ได้คนทั่วไปคนปกติเนี่ยฉะนั้นผมสิ่งที่ผม
อืมอืม
present มันก็จะเป็นเรื่องของบ่าวบ้าน
ยังอ่ะถ้าตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยชอบเพลงบาวบ้านแล้วไงมาเดี๋ยวเนี่ยรู้สึกกับเพลงมันยังไงสุด
อ่า ก็เป็นพวกนี่แหละภวังค์จงภวังค์จิตอย่างแหละเพลงใหม่ล่าสุดเนี่ยเพลงพบพานพบอย่างเนี้ยเพิ่งปล่อยไป
อ่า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  อ่า
มันก็กลายเป็นว่าเพลงมันมัน
มันใหญ่ตัวตัวไปเห็นเนาะ
มันใหญ่ตัวตัวแล้วมันลึกลึกเกินแค่ความบันเทิงแล้วอ่ะ
อืมแม่นนะ อยากสร้างคุณภาพละบ่บ่ได้บ่ได้เน้นเรื่องความบันเทิงละ
อืม มันอาจจะไม่ใช่คุณภาพประสบการณ์มันอาจจะสร้างคุณค่าบางอย่าง
อืม
ทิ้งไว้ถ้าวันไหนที่ผมมาทำเพลงแล้ว
อ่า
เสียงผมระเบิดไปแล้ว
อ่า
หรือว่าตัวผมตายไปแล้ว
อืม
เพลงเรานี่จะต้องมีคุณค่ากับคนที่มาเปิดฟังเขาจะต้องรู้สึกเออเอาไปหาจะสู้ถ้าอู้ถึงในชีวิตการเป็นนักห้องเขาเนาะเขาก็เจอมาประมาณสองวันละมาก็เป็นเจ็ดปีเก้าปีสิบปี
แม่น แม่นแม่นแม่น
เพราะฉะนั้นเงินทองเขาได้มาเพื่อรอเลี้ยงร่างกายเขาก็ถือว่าได้มาเยอะพอสมควรละแต่ว่าสิ่งที่รอเลี้ยงจิตใจเขาเนี่ยต้องมีตัว
อืม อืม
เพราะว่าสิ่งที่เขาเขียนออกไปอย่างไปเนี่ยถ้าเกิดมันมีพลังบวกออกไปแล้วเขาโพสิทีฟกลับมาเนี่ยมันจำเป็นต้องว่าเฮ้ยมันจะต้องฮิตมหาศาลใจละความคิดเปลี่ยนเลยถ้ามันฮิตได้ก็ดี
อืม อืมฮิตก็ถือว่าเป็นกำไร
แต่ถ้ามัน ไปกำไห้
เดี๋ยวนี้นะเป็นลูกกรุงเทพมาเจียงไฮ้นี่จะมาถามเพลงเพลงหนึ่ง
อืม ปัจจัยอะตัวมีนัดตัวปัจจัยตั้งใจมาหาเปิดเอาสารภาพมานัดกินดำวันเนี้ย แล้วตัวก็เอาเอางานมาอ้างสักคำนะเดี๋ยวตัวก็ถ่ายรูปก็เปิ้ล
เนี่ย
แล้วก็ส่งให้เมียตัวเพื่อเป็นใบเบิกทาง แม่งเหรอนี่อยู่กับปู่จ๋าเนี่ยมันจะได้ไปไหนเนี่ยกันเดี๋ยวตัวก็เก็บของหายเชื่อกะ แล้วตัวก็มาตึกตัวเปิ้ลมันมอมเหล้าเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลรับไปโทรศัพท์ปิดไม่เห็นยามได้มู่ โอ้
เดี๋ยวนี้ตัวเล่าเรื่องตัวเก่าก็อย่างไร
แผ่นเก่าอะแผ่นตัว
ตัวนี้เป็นแบบกำกระเป๋าตัวนี้ไปเลยขึ้นลงขึ้นลงอี
สำหรับบทเพลงต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวอู้กันก่อนนี่อู้กันก่อนนี่
เพลงต่อไป
อู้กันก่อนเนี่ย
เฮ้ยเพลงเพลงว่าไหนวะเพลง
เอออู้กันก่อนเนี่ย สรุปเปิ่นเปิ่นมาหาตัวก่อนเปิ่นตั้งใจมาหาตัวก่อน
มามามาตั้งใจมาหา
เอ อ
สะอาดขาวสะอาดดีคนดีปลอดภัย
เออเออ เดินจงกรมอยู่
โอ้โถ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 
เออ
เนาะที่มันเดินจงกรมรอบห้องนะ
เออ
ระบงระเบียงก็เดินมาหน่อยนะนะ เออเน็ตเต้
วันนั้นที่เปิ่นไปส่งตัวโรงแรมอย่างอ่ะ
สำหรับบทเพลง
เดี๋ยวอู้กันก่อนเนี่ย
เนี่ยทุกคนสนุกกูเริ่มไม่สนุกแล้วเนี่ย เออ
เปิ่นเปิ่นมาถามตัวเรื่องเพลง
อ่ะ
ตราบธุลีดิน
มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามี
ก่อนนี้มันจะเกิดเพลงนี้ขึ้นมาในภวังค์ความคิดของตัวเนี่ยคือต้องการจะนำเสนออย่างแต่แต่แล้ว
คือคือคือแรงบันดาลใจมาจากพ่อแม่
อ่า
มันมันเป็นความฮักที่เขาหันตั้งแต่น้อยแล้วว่าเอ้ยเปิ่นเริ่มต้นที่มันมีอย่างแต่เปิ่นก็พร้อมที่อยู่ด้วยกันไปจนวันตายทั้งที่มันก็ไม่ได้มีอย่างอ่ะมีไม้ตีเอกกันเดียว
อืม เป็นเป็นคู่ชีวิตกันเลย
เอาเปิ่นเออเปิ่นฮักกันอ่ะคนคนแต่ก่อนเปิ่นฮักกันแต่แล้วเออรู้สึกว่าเออ
อ่าเป็นเป็น อ่าแม่นแม่นแม่น มันเหมือนตัวไอ้เนาะ เฮ้ย รับเชยอ่ะ
เพลงส่วนใหญ่เนี่ยมาจากความคิดแล้วก็อาจจะแต่งเติมนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ลึกๆเนี่ยอาจจะมาเรื่องจริงทั้งหมดที่เล่าไปแล้วความจริง
อืม อืมเป็น
อย่างเพลงอย่างเพลงใหม่นี่ออกแนวป๊อปเลยฉันต้องเลิกกับเธอเพราะว่าเมียไม่ให้คบ
อ๋อเป็นเรื่องแต่ไอ้เนาะ
แต่อันนี้เป็นจินตนาการ เนี่ยมันใครหัวจนคนดูไปแต่เชื่อว่าเลยแหละฮะว่าเทปนี่คนดูนักนะฮะว่านะ เขาไม่ได้มาพอเพลงพอเอ้ยเขามาจะมาสมน้ำหน้าฮะเนี่ย
อย่างเพลงตราบธุลีดินเนี่ยในความคิดของตัวเนี่ยคนที่มันฟังเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์ร่วมจะได้
เพลงทุกเพลงของเปิ้น
อืม
เอ่อจะอู้แล้วก็เหมือนโม่ได้เพลงเปิ้นเนี่ยมันเป็นสัจธรรมมันเปิ้นแบ่งกันทำเพลงเป็นสองอย่างนะสงกรานต์เพลงที่มีสัจธรรมที่ให้ฟังที่ได้กึด
อืม อืม
สองเพลงที่เอาความสนุกสนานอย่างเดียว
อืม
ความสนุกสนานอย่างเดียวเนี่ยมีหลายเพลงมากเนื้อหาบ่ค่อยมี
อืม
แต่เอาม่วนแต่ทำไมต้องทำเพราะว่าการที่เขาบางทีเขาไปทำงานเล่นสดเนี่ยในการที่เขาจะเล่นจ้าทั้งหมดมันเล่นบัดได้เขาก็ต้องมีเพลงที่มันพ่องอย่างพ่องแล้วก็ที่นี่เพลงที่ทำเนี่ยเป็นสัจธรรมหนึ่งชีวิตมนุษย์จะต้องเดินผ่านแน่ๆถ้าคุณบ่ใจชีวิตผิดแปลกไปจากคนทั่วไปอันอย่างการเกิดการตายเนี่ยคุณบ่ตายมันเป็นไปได้ก็มันเป็นไปมันได้แต่ว่าถ้าวันนี้คุณบ่สูญเสียคุณจะมีทางเข้าใจเพลงนี้
อืม อืม เออ อืมอืมอืม
แต่เมื่อวันหนึ่งคุณสูญเสียปุ๊บคุณบังเอิญมาฟังเพลงผมปุ๊บคุณก็จะเข้าใจ
อืม
เพลงผมเป็นอากาลิโกบาจำกัดด้วยการเวลาเพลงผมบ่มีวันเก่าผมกล่าวเลยเพราะว่าต่อฮือผ่านไปสิบปีความตายก็ยังคงอยู่
อืม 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 อืม
ล้านปีความตายคงอยู่ความฮักความสู้ความอะไรอย่างนี้
อืม
ผมทำเพลงเกี่ยวกับสัจธรรมมันก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องอยู่ที่เนี้ย
อืม อืมอืมอืม
มันจะบ่มีทางเก่า อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายา อย่างเช่นเราฟังเพลงเอ่อพี่โป่งมั้งใจ
อ่า
สู้หรือเปล่าเชื่อว่าเพลงเนี่ยเห็นล้านปีคนก็ฟังเพราะว่ามันฮืออย่างคนนะ
อืม มันคล้ายๆเป็นวาระวันนี้อาจจะยังบ่อิน
ถูก อ้าววันนี้ชีวิตดีนี่บ่ท้อนี่บ่เข้าใจนี่บ่ฟังละเพลงเนี่ยไปเต้นอย่างหูแต่วันหนึ่งพอขาดกำลังใจพออย่างดิ่งมาปุ๊บไปเปิดใจสู้หรือเปล่าแล้วมันกลับมาได้เนี่ย
อ่า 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 อ่า
มันก็ของมัน
แสดงว่ายังตามธุลีดินเนี่ยมันก็เป็นแหมหนึ่งเพลงที่เป็นสัจธรรมที่คนที่มีประสบการณ์ร่วมเนี่ยจะต้องผ่านเรื่องประสบการณ์ความรักแบบนี้แหละ
ถูก
ที่ผ่านมา
มันมีมีเพลงเพลงคู่เคียงเขียนคล้ายๆกับตราบธุลีดินท่อนแรกมาเลยฉันเชื่อว่ารักมันมีอะไรที่มากกว่าการสืบพันธุ์ออกมาอีกเลยคือโอเคฮะความรักของวัยรุ่นหรือว่าน้องๆเนี่ยก็อาจจะเป็นความรักที่เห็นแบบก็คือกินข้าวดูหนังเออเป็นนักนะเยอะๆ
อืม ไปแอลกันโทรหากัน
แต่พอเขาอายุมาระดับหนึ่งพอเขาโตมาเป็นวัยทำงานเนี่ยความรักมันจะปัจจัยอันละมันคือความรักของการที่ว่าเขาต้องร่วมสู้เอาไงช่วยกันซ้อว่าหากินอ่ะ
อืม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 ไม่ได้มีแค่เรื่อง
เออ
entertain ในหัวละ
มามาถูกถูกมันจะแบบวันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมันจะต้องถามว่าวันนี้กินข้าวกับหยังอิดกอเขาไปขายอันนั่นบอเขาไปแปลกอันนี้ขายบอเอ๊ะตัวปีหน้าเขาไปพอบ้านบอเขาจะซื้อรถเราไปกล้าไปขายมันโตตัวเฮาอะแล้วเรื่องเรานี่นะสงกรานต์ต่อคือแหมร้อยล้านปีอะมันก็เกิดขึ้น
อืม
คนทุกคนจะต้องเข้าสู่วัยทำงานและเขาจะมาฟังเพลงนี้อาจจะเกิดแรงบันดาลใจบอกว่าเสลือกสลัมเข้ามาฟังอะแต่ว่าผมผมคิดว่าสิ่งที่ผมจะทิ้งไว้นี่มันอาจจะมีคุณมันอาจจะเขากับพูดเนาะถ้ามันจะมีคุณค่าต่อใครสักคนหนึ่งอาจจะด้วยจำนวนที่บ่เยอะผมว่ามันคุ้มกับการที่ผมทำเพลงเหล่านี้แล้ว
อืม อืม อืม
เออถ้าคนเอาไปฟังแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์ก็ดีแต่ถ้ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อย่างก็มันเป็นอย่าง ฉันเชื่อว่ารักมันมีอะไรที่มากกว่าการสืบพันธุ์กับองค์ประกอบมันมีมากมายไม่ใช่แค่การนอนด้วยกัน กะติตัวเอาไอ้อย่างติจุ
ตัวจะถามมันยังไม่ได้นี่
ติจุเอาเกิดมาใจ
ว่าว่าบาโมนี่มันเป็นคนที่ไหนอีกอะ
กะทิเปิดบัญชีหู้ว่าลูกเจียงใหม่มาแต่หันรถป้ายทะเบียนเจียงใหม่ละเจียงใหม่เนี่ยประจำได้ว่าตัว ไปเจียงดาวจะไปทำไอ้อย่างผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบัวอย่างเนี้ยแต่ตัวไม่ได้ไปแต่ตัวเอามันยิงไปสองคนแล้วตัวก็เขียนเพลงจนถึงตีสี่เขียนคำสองอ่ะมันสุดยอดมนุษย์จริงๆเลยว่ะเฮ้ย
อ่ะ แต่ว่าไม่ยิงนี่มันได้หลากกระเป๋าตัวนะ
เพลงตราบธุลีดินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอู้เขาเนี่ยมันอู้ใส่หาแล้วฮะอู้ใส่มันเปลี่ยนเรื่องแค่นี้กัดหัวมุมอ่ะเปี้ยน
ตราบธุลีดินเนี่ยมัน อ๋อมันอยู่ที่เมโลดี้
ที่ไปส่งโรงแรมอ่ะ
ชื่อเพลงก็สำคัญนะแล้วชื่อเพลงไอ้ไอ้ไอ้ตีเจียงดาวเขาก็เขียนมานะ
เอา เอาเอาเอาเหรออ่า
ชื่อว่า อะไร เด็กอยู่ห้องต้องสงกรานต์เนี่ย
เออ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 ลากกระเป๋ามาหัวมุมอีก
อู้ถึงว่า เฮ้ย ใครอู้คิงแล้วเว้ย เออ
เป็นคำถามเกือบจะสุดท้ายแล้วเชื่อว่ายังเขาคนเขียนเพลงเนาะเขาอู้เขาอู้กันนักเขาไม่ได้อู้กันแค่นี้หรอกแต่ว่า
เออ อืม
ทุกเพลงอ่ะเชื่อว่ามันจะมีคนคนหนึ่งอยู่ในเพลงเสมอ
ส่วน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 ใหญ่บางทีมันก็อ่านใจไผ่หรอกแต่ว่ามันมันเป็นคนในจินตนาการนั่นแหละ
อืม อืม
วิธีการเขียนเขียนเพลงของของปู่จ๋านเองเนี่ยทุกเพลงอ่ะมันจะแค่ตาผู้รีดินนะแล้วก็ยังเพลงคู่เคียงมันโอเคเขาสมมติคนคนนั้นเป็นตัวเขาก็จริง
อืม
แต่ว่าทุกคนเป็นคนนั้นได้เหมือนกัน
อืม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 
ใครอยู่ในเพลงเขาเอาใจคำว่าทุกคนที่เป็นมนุษย์
คือ คือทุกคนที่เป็นมนุษย์ตอนที่ตัวเขียนเนี่ยคือตัวกึดได้ว่าคนต้องผ่าน
มันเป็นประสบการณ์ของเขาแต่เป็นประสบการณ์ที่คิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะต้องมีประสบการณ์แบบนี้
แบบนี้
มันเป็นสัจธรรมสงกรานต์จะได้เขาก็ต้องผ่านความรู้สึกนั่นเพลงของผมส่วนใหญ่กับถ้าถ้าไผ่ก็ได้อะวันนี้ถ้าสงกรานต์ห้องเพลงผมคนคนนั้นอาจเป็นสงกรานต์
แสดงว่าคนที่อยู่ในเพลงนี่คือทุกคนแหละที่ที่มีประสบการณ์รวมประมาณนี้
ถูกต้อง
หรือกำลังจะมีหรือยังไม่เคยเกิดขึ้นแต่วันหนึ่งจะมี
ต้องมีนี่อันนี้ถูกดีถูกต้อง
อืม อืม
วันวันนี้มันเกิดขึ้นขึ้นวันหนึ่งคุณจะต้องมี
คำถามสุดท้ายละ
อืม
ตัวจะเล่นเพลงตามทุลีดินนี่ก็เปิดได้ก่อน
ห้องสดอะ
เนี่ยสดเลย
กันมากันได้ผมได้หลายกันมา
เอาก็เป็นอย่างเดี๋ยวเปิดจอยห้องไง
คือเขา เออเขาได้ห้องเหมือนละ
บอกกัน
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดอ่ะ
ถ้าวงการ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าคิดว่าอย่างก็จะดีขึ้นละเพื่อเพื่ออย่างดีขึ้นอ่ะเขาก็หายไปไหนแล้วพบอ่ะ <laughs> ยังยังไม่ไปไหนครับเพลงเราจะทำเรื่อยๆนะครับใครที่ชมช่องสงกรานต์อยู่นะครับก็แวะเวียนมาช่องปู่จ๋านลองไมค์ได้นะครับ
ฝากผลงานสักหน่อย
search เลยครับปู่จ๋านลองไมค์นะครับเป็นช่อง
อืม
เออในช่องก็จะมีไม่ไม่ใช่เฉพาะเพลงของผมก็จะทำรายการเหมือนกันครับเป็นรายการเกี่ยวกับอาหารบ้านๆนี่แหละ
อืม ออกสอดออกสอด
ออกสอดก็คือพาไปกินลาบทั่วภาคเหนือแต่ช่วงนี้ไปไม่ได้เดี๋ยวจะซาละ
อ่า
ซาละเดี๋ยวไปอีกอะทำออกสอดลาบเดอะซีรีส์ผมก็จะไปกินลาบไปทั่วภาคเหนือเลยแล้วก็มา
อ่า อืม
มาไฟกันว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อยหรือยังไงนะฮะแล้วก็
อืม อืม
อีกรายการหนึ่งเป็นรายการชื่อว่าชมรมบ่าวบ้านแห่งประเทศไทยสุขยามเย็นนะฮะมันเป็นอันนี้เป็นรายการที่จะพาไปทำอาหาร
อืม อืม
ทำอาหารแบบบ้านๆจ๋าเลยบางทีเราไม่ต้องมีพิธีรีตอง
อืม อืม
เอาแบบ standard เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องเซตอะไรเรากินสกปรกแล้วก็สกปรกจริง
อืม อืม อืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนท่านผู้ชมผมหยุดทำเพลงไม่ได้
อืม
ผมไม่สามารถหยุดทำเพลงได้ผมจะทำเพลงไปจนผมแก่จนเฒ่าเพราะว่าอะไร
อืม
คุณไปเตะบอลน่ะคุณไม่ได้หวังจะเป็นทีมชาติหรอกคุณแค่อยากไปเตะบอลทุกเย็นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณกระชุ่มกระชวยกลับมา
มีความสุขกลับบ้าน
สนุกกลับบ้านมานั่นคือคุณไปเตะฟุตบอลใช่ไหมครับเหมือนกันเหมือนกับการทำเพลง
มันอาจจะไม่ดังทุกเพลงหรอกแต่แต่มันคือความสุขของเรา
ไม่ดัง คุณไปเตะบอลทุกวันคุณชนะทุกแมตช์ไหม
อืม
สิบวันคุณเป็นสมาไม่มีทางวันนี้แพ้ก็ได้ประสบการณ์แพ้
อืม อืม
วันนี้ชนะวันนี้เสมอวันนี้เจ็บขาวันนี้เจ็บศอกวันนี้วิ่งวันนี้เป็นผู้รักษาประตูเหมือนกันมันเป็นความชอบของผม
อืม อืม อืมอืม
ผมก็จะทำเพลงของผมด้วยความชอบของผม
อืม
ความสุขของผมอยู่ที่กระบวนการตั้งแต่ผม
อืม
record ตัวเองละ
อืม
ผมรู้สึกว่าอันนั้นคือสิ่งที่เติมเต็มจิตวิญญาณผมผมโอเคแล้วกับเพลงที่ผมทำเราไปเที่ยวภูชี้ฟ้าเงี้ยเวลาเราขึ้นไปภูชี้ฟ้าเราขึ้นไปอยู่บนภูชี้ฟ้าเรามองลงมาสวยไหมสวยแต่อย่าลืมว่าระหว่างทางที่เราขึ้นไปสวยไม่แพ้ข้างบนเพราะฉะนั้นระหว่างทางที่เราทำเพลงอ่ะความสุขมันไม่ได้แพ้
อืม อืม
ตอนที่คนฟังเลย
อืมบางคนอาจจะชอบข้างทางมากกว่าปลายทาง
เอออย่างข้างทางบางคนชอบขับรถมาจากกรุงเทพอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
เออแวะอุตรดิตถ์อะไรเงี้ยจะบอกว่าจะไปเชียงใหม่เออยี่ ชอบข้างทางที่จะ อีกนิดเดียวถึงเชียงใหม่ไม่ขับอ่ะ มันไม่ขับทำไมเอาแวะแวะทำไมแวะแวะทำไม
เอ๊ะไอ้ลำปางนี่ยังไงนะ
ท่านผู้ชมครับ
<laughs> เดี๋ยวห้องเพลงก่อนจะห้องเพลงก่อนเดี๋ยวนี้เออไปไปไป
เออห้อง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  One two three มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามีมีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินตรามงกุฎชฎาไม่เนื้อกลอยไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขามีไม้ตีเอ็งทอดังเลยคันเก่าพี่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซและจะเจอพี่ได้ก็แค่วงให้อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกัน ดู มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวัน โอ้ดาดา ถึงไรยศฐานะศักดินาได้ถึงชนชั้นลันแค่ประชาไทยคนเรารักกันดูที่ใจเงินทองหาแต่แค่ก็สูญไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่บางคู่รักกันไว้แค่เอาบางคนรักกันวังอ่างเป่าบางทีรักกันเพราะว่าหล่อสวยบางคู่รักกันกันเพราะว่าตีมวยผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกะเธอและผู้ชายเป่าหัวขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่ตัวและหัวใจจะอยู่ อ๋ออ๋ออยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลีกับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อม ดูยายายามีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวัน ย่าอ้อ เราสองเรารวมจากคนสองคนมีกรรมเทพสองตนได้แผงสอนมีสองคมจะชะตาฟันและคิดกันจะสู้มันนัดคนกันอยู่กับฉันรวมฟันละใครชะตาความจนอดทนและอีกนิดกันแล้วไปชิไปติดจานผู้จานโคตรนี้ไม่ใช่ข้าราชการถึงพี่จะจนแต่พี่ก็ทนไม่เคยอายจนจะรักไม่ยอดจริงไม่ทอดทิ้งจนวันตายเอ้าอยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลีกับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่าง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 ไปพร้อมกัน อันนี้ดี ดีกว่าเวอร์ชันเมื่อกี้เยอะเลย เอาเวอร์ชันนี้นะฮะ ขอบคุณสงกรานต์ครับผม
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับมาเชียงรายก็ ก็คุณก็มีเมียน้อยอยู่แถวนี้นะครับก็ ก็อย่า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 คิดว่า ทำอะไรชาวบ้านจะไม่รู้นะฮะผมรู้หมดอะแต่ผมไม่พูดเฉยๆ
แล้วลำปางนี่ยังไงนะ
คณะ